ต่อไปจะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของการประกอบตนให้ติดเนื่อง ในความสุขสี่ประการ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสกทาคามี หน้า ห้าสิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยสิบหก จุนทะ ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ คือการที่พวกปริพาชกอัญญเดรถี จะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส ก็เมื่อพวกท่าน ประกอบตนให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลกี่ประการ อานิสงส์กี่ประการ อันท่านทั้งหลายพึงหวังได้ จุนทะ พวกปริพาชกอัญญเดรถี ผู้มีวาทะอย่างนี้ อันพวกเธอพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโส เมื่อพวกเราประกอบตน ให้ติดเนื่องในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการ อานิสงส์สี่ประการ อันพวกเราพึงหวังได้ สี่ประการอะไรบ้างคือ อาวุโส ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะละสังโยชน์สามสิ้นไป จะเป็นโสดาบัน เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยง จะตรัสรู้ได้ในการเบื้องหน้าดังนี้ ข้อนี้เป็นผลประการที่หนึ่งเป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง จะเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ข้อนี้เป็นผลประการที่สอง อานิสงส์ประการที่สอง อาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก เพราะภิกขุ ละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า จะเป็นโอปปาติกะ ผู้จะปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ข้อนี้ เป็นผลประการที่สาม เป็นอานิสงส์ประการที่สาม อาวุโสข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะไม่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญายิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ นี้เป็นผลประการที่สี่ อานิสงส์ประการที่สี่ อาวุโส เมื่อพวกเรา เป็นผู้ประกอบตนให้ติดเนื่อง ในความสุขสี่ประการเหล่านี้อยู่ ผลสี่ประการอานิสงส์สี่ประการเหล่านี้ อันพวกเราพึงหวังได้ดังนี้